สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้พี่แรมจะพาทำกระทงใบตองแบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วันนี้จะพาทำกลีบกระทงแบบกลีบแมงดาแล้วก็กลีบกระพุ้งนะคะ ข้างในสีเหลืองๆนี้ก็จะเป็นกลีบกระพุ้งค่ะ ด้านนอกนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบแมงดาค่ะ ตอนนี้เราก็ทำกลีบแมงดาเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็จะทำกลีบกระพุ้งค่ะ กลีบกระพุ้งนะคะ เราใช้ความยาวของใบตองอยู่ที่สามนิ้ว ส่วนความกว้างตรงนี้อยู่ที่สามเซนติเมตรนะคะ วิธีพับให้เราหงายใบตองขึ้นนะคะ แล้วพับใบตองเข้าหากัน แบบนี้นะคะ ดูช้าๆนะคะ แล้วให้เราพับฝั่งซ้ายมือเข้ามา จะได้แบบนี้ แล้วให้เราใช้นิ้วด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะคะ ด้านล่างดันขึ้นนะคะ ดันด้านล่างขึ้น แล้วก็ม้วนมาแบบนี้ อ่า บิดเข้าไปแบบนี้ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วให้เรานำมาใส่ตรงกลางก่อนนะคะ ค่ะ จับให้ตรงแล้วก็เย็บไว้ค่ะ ดูอีกครั้งนะคะ พับเข้ามา และพับลงมาแบบนี้ แล้วบิดด้านล่างขึ้น แล้วก็เกี่ยวมาด้านบนแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปเย็บ อ่า อันที่สองลงมาค่ะ อ่า ดูอีกครั้งนะคะ หงายใบตองขึ้น แล้วพับลง พับลง แล้วก็บิดม้วน อ่า จะได้แบบนี้ ถ้าใบตองแข็งจะทำยากนะคะ ใบตองก็จะแตกนะคะ เราใช้ใบตองอ่อนที่เรานำไปผึ่งลมแล้วนะคะ ใบตองก็จะมีความนิ่ม อันนี้ใบตองสีเหลืองนี่ก็คือ เรานำใบตองมาเก็บไว้ในบ้านนะคะ ไว้ในร่ม แล้วประมาณ สามสี่ วัน ใบตองจากสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ อ่า ถ้าใครมีต้นกล้วยหลังบ้านนะคะ ก็สามารถไปเก็บที่หลังบ้านได้นะคะ เพราะว่าต้นกล้วยบางต้นเขาก็จะใบของเขาก็จะเริ่มแก่แล้วเราก็ไปเก็บใบเหลืองๆมาทำได้ค่ะ บิดม้วนเล็กน้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดนะคะ นะ แล้วก็ฉีกออกมานะคะ อ่า แล้วเราก็นำมาตัดให้เท่าๆกัน นี่นะคะ วิธีการตัดเราก็จะเริ่มตัดจาก ส่วนปลายออกนะคะ แล้วเราก็ตัดกะเท่าๆกัน นะคะ ประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็เอาส่วนในที่อ่อนๆของด้านปลายใบตองเนี่ยมาทำ จะทำง่ายนะคะ ค่ะ แล้วก็พับลง แล้วก็พับลง แล้วก็บิดม้วนขึ้น อ่า เราก็จะได้กลีบกระพุ้งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาเย็บต่อกันลงมาค่ะ อ่า แล้ว อ่า สองอันสุดท้ายเราก็นำมา แปะไว้ด้านล่าง สองอันนะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออก เราก็จะได้กลีบกระพุ้งในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาประกอบตัวกระทงค่ะ ฐานกระทงรัศมีความกว้างอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ เราก็จะนำกลีบกระพุ้งมาวางก่อนค่ะ แล้วเราก็ใช้ ไม้ปักไว้นะคะ ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วเราก็ นำมาวางต่อกันได้ค่ะ ให้ชิดๆกันเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาวางต่อกันค่ะ สำหรับวิธีการทำกลีบแมงดา พี่แรมจะแปะลิงก์คลิปไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปชมกันดูนะคะ ว่าวิธีการทำกลีบแมงดาจะทำยังไงนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ ห้ากลีบแล้วนะคะ หกกลีบค่ะ กลีบที่เจ็ด เราก็จะนำมาวางต่อกันค่ะ ค่ะ กลีบที่เจ็ด เราก็นำมาวางต่อกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้นะคะ กลีบที่แปด เราก็นำมาวาง ก็จะพอดีกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ปักยึดไว้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ฐานกระทงในลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ เราก็จะนำกลีบใบตองแบบนี้นะคะ มาวางสับวางกัน อันนี้เราจะวางตรงมุมตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะวางสับหว่างกันตรงมุมนี้ก่อนค่ะ สำหรับวิธีการพับกลีบใบตอง พี่แรมก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ กลีบใบตองแบบที่สองนะคะ พับไม่ยากค่ะ ค่ะ แล้วเราก็นำใบตองที่เราพับกลีบเสร็จแล้ว มาแปะลงระหว่างกลีบแมงดานะคะ ค่ะ แล้วให้เรานำกลีบชั้นต่อมามาวางสับหว่างกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พี่แรมก็พาทำกระทงแบบง่ายๆนะคะ สำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ไม่ยุ่งยากนะคะ ค่ะ เราก็จะวางสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ทำขายก็น่าจะขายดีอยู่นะคะ หรือทำแล้วนำไปลอยกระทงก็สวยเก๋ไก๋ไปอีกแบบค่ะ ค่ะ เราก็วางชั้นนี้เสร็จแล้ว ต่อมาเราก็จะวางอีกหนึ่งชั้นนะคะ เป็นชั้นสุดท้ายค่ะ เราก็นำกลีบกระทงมาวางสับหว่างกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเราพับกลีบกระทงเสร็จแล้ว เรานำมาตัดให้เท่าๆกัน การจัดวางกระทงของเราก็จะสวยเป็นระเบียบ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลีบกระทงของเราก็จะวางเป็นระเบียบเรียบร้อยดีค่ะ ก็จะทำให้การทำกระทงของเราออกมาสวยดีค่ะ ตอนนี้กลีบกระทงที่เราทำไว้น่าจะ น่าจะเหลือประมาณสองอันนะคะ ค่ะ อันสุดท้ายเราก็นำมาวางค่ะ แล้วก็ปักไว้ให้แน่นค่ะ เราก็จะได้กระทงในลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำธูปและเทียนมาปักตรงกลางค่ะ เราใช้ธูปสามดอกเทียนหนึ่งเล่มนะคะ แล้วเราก็จะประดับด้วยดอกไม้ค่ะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นดอกมัมสีม่วงค่ะ ใช้ทั้งหมดสี่ดอกค่ะ ก็จะเป็นการประหยัดดอกไม้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีดอกไม้ วิธีนี้ก็เป็นการประหยัดดอกไม้โดยที่เราไม่ต้องซื้อดอกไม้มาเยอะค่ะ แค่ดอกไม้ข้างบ้านนะคะ เราก็สามารถนำมาประดับให้สวยงามเพิ่มขึ้นไปอีกแบบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงใบตองแบบง่าย สวยเก๋ไก๋แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ